อันนี้ก็เดินอยู่ในหมู่บ้านนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะเดินไปแบบถึงตลาดเลย เพื่อ เพื่อดูว่า ชีวิตผู้คนเป็นยังไงกัน วันนี้ก็นึกถึงหลายๆอาชีพที่ ที่เราเคยได้ไปใช้บริการ แล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะทำงานได้ จริงอาชีพโบก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับผลกระทบมากเหมือนกัน เพราะว่าโบสอน สอนหนังสือสอนพิเศษด้วย แล้วก็มีทั้งสอนที่ออฟฟิศแล้วก็สอนตามบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ เราก็ ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ก็จะเหลือแต่สอนออนไลน์ แต่ว่า ในวันที่หลายๆคนพูดถึง การได้เงินหรือไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทเนี่ยโบก็นึกถึงหลายๆอาชีพที่แบบถ้าเขาไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็คงจะลำบากมาก อย่างเช่นร้านตัดผม ซึ่งปกติโบก็ตัดผมที่ ร้าน ใน community mall ใกล้บ้าน นะ ก็ เขาก็เขาก็ปิดไปตั้งแต่วันที่ประกาศให้ปิดนั่นแหละ แต่ก่อนที่จะปิดอ่ะ เขาก็มีลูกค้าน้อยอยู่แล้วอะนะคะ ลูกค้าก็คือไม่เคยที่จะเยอะอยู่แล้วอ่ะ อือฮึ นอกจากนั้นก็ยังนึกถึงร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ที่แบบอยู่ในห้าง แต่ว่าห้างปิด เพราะว่าในห้างก็คือเปิดแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม ดังนั้นร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ที่เราเคยใช้บริการก็ไม่ได้อีก ไม่สามารถที่จะที่จะทำงานได้อีก ร้านขายเสื้อผ้านะคะ เห็นว่ามีดราม่า คน ที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท แล้วเขาก็โพสต์ว่าอะไรนะ นี้คือเหมือนแบบเศษเงินหลังตู้เย็นใช่ไหม แต่ไปไปมามากลายเป็นว่าที่เขาพูดอย่างนั้นคือเขาแค่ประชด มันไม่ได้หมายถึงเศษเงินของเขา แต่หมายถึงเศษเงินของรัฐบาล แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่ป่าตองใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ร้านของเขาก็ ก็ต้องก็ต้องปิดไป ก็คือไม่สามารถที่จะเปิดกิจการขายของได้ตามปกติ ก็ค่าเช่าก็ยังวิ่งอยู่ เขาก็ยังต้องเสียค่าเช่าอยู่ ไม่รู้ว่าพนักงานมีไหม หรือสามารถที่จะรักษาได้ไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็แน่นอนว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เป็นคนที่ควรจะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ แล้วเขาก็ได้ ห้าพัน บาทไป คราวนี้ถามว่าแบบ อันนี้เป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้าน ชื่อว่าโรงเรียนศรีพฤทธา เด็กๆจะไม่ได้ไปโรงเรียนถึงเดือนกรกฎาคม โบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเป็นกรกฎาคม หรือว่าทำไมต้อง รีบตัดสินใจขนาดนี้ อันนี้ก็ เป็น เรื่องที่ น่าตั้งข้อสงสัยนะคะ สิ่งที่ เราน่าจะต้องตั้งคำถามกันหนักๆก็คือ เมื่อไหร่ เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายของการล็อกดาวน์คืออะไร เป้าหมายคือ ต้องถึงต้องมีคนติดเชื้อต่อวันเหลือจำนวนเท่าไหร่จึงจะหยุดล็อกดาวน์ มีใครตอบได้ไหม หรือว่าล็อกไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ ซึ่ง มันดูไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าการที่เลื่อนปิดเทอมอ่ะให้ดูวิวโรงเรียนต่อไปเมื่อพูดถึงโรงเรียน อันว่างเปล่าอันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมนะ ก็ เมื่อพูดถึงการเลื่อนเปิดเทอมไปถึงกรกฎาคมเนี่ยมันน่าเป็นห่วงมากนะคะน่าเป็นห่วงยังไงน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าทำไมเขาถึงตั้งไว้หนึ่งกรกฎาคมอ่ะ ทำไมถึงตั้งหนึ่งกรกฎาคมมันมันมันน่าตั้งคำถามไหมว่าทำไมต้องเป็นกรกฎาคมถึงจะเปิดเทอมหมายความว่าคิดว่าจนถึงตอนนั้นสถานการณ์จะยังไม่ปกติหรอ การที่เด็กไปโรงเรียนไม่ได้เนี่ยมันมีผลกับพ่อแม่ด้วยนะ เพราะว่าพ่อแม่ก็จะไม่สามารถ ทำงานได้อย่างเป็นปกติคือมันจะมีลูกคอยเป็นห่วงเป็นภาระอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็ น่าน่าสงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นกรกฎาคมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเราทำงานไม่ได้การที่คุณบอกเด็กไปโรงเรียนไม่ได้ก็หมายความว่าพ่อแม่ก็น่าจะไม่สามารถไปทำงานได้เป็นปกติด้วยแล้วถึงกรกฎาคมเนี่ย มันคืออะไรอ่ะในขณะที่วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อ รายใหม่เพียงห้าสิบสี่คน ห้าสิบสี่คนจากประชากร หกสิบหกจุดห้า ล้านคน ไม่ว่าเราจะคิดว่าตัวเลขนี้มันเป็นตัวเลขจริงหรือเปล่าหรือว่า ตรวจ ตรวจเยอะตรวจน้อยก็อย่างที่โบเคยพูดไปแล้วถ้าอยากรู้ว่าเรท คนติดเชื้อโควิดประเทศเราน่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ลองคำนวณจาก ผู้เสียชีวิตดูตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดสามสิบสองคน ผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดในประเทศไทย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผู้ติดเชื้อแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคำนวณกลับมานะคะมันก็ มันก็ไม่ได้หนีจากไอ้ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เขาได้มาสักเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นโบคิดว่ามันใกล้เคียงความจริงละโดยเฉพาะในวันนี้ที่ทางรัฐก็ active พอสมควรสังคมก็ active ในการที่จะสอดส่องหรือดูแลตัวเองคนอยากตรวจโควิดมีเยอะมากนะคะ แล้วคนที่อยากตรวจเมื่อถึงอาการป่วยถึงจุดหนึ่งเขาก็ได้เขาก็ได้ตรวจจนได้นั่นแหละ ก็ ตัวเลขก็สรุปว่าโบคิดว่ามันใกล้เคียงความจริงแล้วดังนั้นการที่เรามีผู้ติดเชื้อ ห้าสิบสี่คนในวันนี้เนี่ย นะแต่คุณเลื่อนเปิดเทอมไปถึงกรกฎาคมเนี่ย มัน ภาษาอังกฤษเรียกว่าไม่ add up คือว่ามันฟังดูไม่สมเหตุสมผล มันทำให้เกิดการตั้งคำถามว่า เอ้ยมันมีอะไรในสมการนี้ที่มันขาดอยู่ที่เรายังไม่รู้อะ ที่เขารู้แล้วเขาไม่บอกเรา หรือเรายังไม่รู้หรือเขาแค่เลื่อนไปงั้นๆอ่ะ อืม แม้แต่ที่เยอรมันเองเนี่ย เด็กเขาก็ยังรู้วันเปิดเทอม ซึ่งมันจะอีกแค่สัปดาห์สองสัปดาห์เองนะคะซึ่งถ้าถึงตอนนั้นเขาเกิดอยากจะเลื่อนยังไม่ให้เปิดเขาค่อยประกาศตอนนั้นก็ได้แต่เรามีเหตุผลอะไรคะในการที่ประกาศเลื่อนไปถึงกรกฎาคมในวันนี้ซึ่งยังไม่ถึงสงกรานต์เลยและในวันนี้ซึ่งตัวเลข ผู้ติดเชื้อวันนี้ห้าสิบสี่คน เออ <laughs> แปลกมาก เราจะบอกว่าการคุมเชื้อให้อยู่เนี่ยมันไม่ยาก มันไม่ยากจริงๆเพราะถ้าคุณประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวัน หรือประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงสามเดือน ก็ได้วิธีการคุมเชื้อมันง่ายมากแต่คุมเชื้อยังไงให้คนยังมีลมหายใจทางเศรษฐกิจอยู่ได้ ตรงนั้นต่างหากที่เป็นความท้าทายไม่ใช่ว่าคุมเชื้อได้ไม่ได้แต่คุมเชื้อยังไงให้คนไม่อดตายอ่ะพูดง่ายๆถูกไหมคะถ้าคุณจะคุมเชื้ออย่างเดียว คนแถวเนี้ย คิดได้ทุกคน แต่ ถ้าคุณจะ คุมเชื้อแบบให้ คนไม่อดตาย อันนี้ต้องใช้สมองละ ซึ่ง ทุกคนก็คงจะตอบได้ว่าทุกวันนี้มันสมเหตุสมผลไหมตอนนี้โบเดินมาถึงตลาดแล้วก็วันนี้โบก็ได้ทราบจากธนาคารที่โบผ่อนบ้านอยู่ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะตามที่เราเคยอขอไปทาง call center ว่าเออเราก็อยากจะเข้าโครงการที่ มีการปรับการชำระ ผ่อนสินเชื่อบ้านนะคะ ก็ได้คำตอบมาว่าโอเคก็เขาก็มีการพักชำระเงินต้นให้ผ่อนแต่ จ่ายแต่ดอกเบี้ยเป็นเวลาสี่เดือน สรุปว่าบ้านหลังน่าจะเป็นหลังที่อยู่นั่นแหละก็คือ ได้ผ่อนเหลือเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท สี่เดือนแล้วหลังจากนั้นก็จะ ขยับขึ้นไปเป็นเรทปกติก็คือก็คือลดลงเป็นหมื่นอะนะแต่ว่าถามว่าแบบ พอไหมก็คงไม่ <laughs> เพราะเรามีบ้านที่ผ่อนอยู่สองหลังด้วยนะคะอีกหลังนึงเดี๋ยวอาจจะต้องแบบ หาทาง ที่จะทำยังไงให้ตรงนั้นมันหายไป นะที่สุดแล้วแบบ ไม่รู้ดิบอกว่าสำหรับคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่ อาจจะแบบเก็บไว้ไม่ไหว ที่สุดแล้วต้องปล่อยให้แบบยึดไปก็คงต้องปล่อยใช่ป่ะ อ่าตอนนี้เรามาถึงตลาดคิดว่าตลาดแถวนี้ยังคึกคักอยู่พอสมควรเพราะว่ามันเป็น แบบแหล่งการซื้อการขาย หลักนะคะ ทุกคนก็ต้องมาหาอาหารทั้งอาหารสดอาหารสำเร็จรูปจากตรงนี้แหละ ให้ดูผัก เออพอเห็นแบบ พอเห็นของแล้วก็เริ่มน่าซื้อ <laughs> นี่กุ้งกุ้ง ยังดูมีความปกติอยู่มากนะคะ ตลาดนี้นะ ก็ตลาดสดก็ยังเป็นแบบลมหายใจของของชุมชนนะคะ แม้ว่า อ่า ห้างสรรพสินค้าจะปิดไปนะคะ คนทำงานห้าง ร้านค้าที่เช่าที่ในห้างจะได้รับผลกระทบนะ แต่ตลาดสดก็ยังเป็น เป็นที่ที่คนยังซื้อขายนะคะ เป็นความโชคดีของของเมืองไทยอย่างหนึ่งนะ ที่ อากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็คนไทย ใส่ใจเรื่องสุขอนามัยมากมากพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือคนถึงขั้นแบบเอาสเปรย์ฆ่าเชื้อแบงค์ฆ่าเชื้อเงินที่ตัวเองใช้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างจะเกินระดับเฉลี่ยไปเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็คนก็ใส่หน้ากากกันเนี่ยใส่กันทั้งตลาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่า ยุทธศาสตร์ของการควบคุมโรค กับระดับการแพร่ระบาด มันสมดุลกันเมื่อไหร่ เราก็น่าจะได้กลับมาเปิด กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ ทั้งในห้างสรรพสินค้า แล้วก็ใช้ มาตรการ social distancing ก็คืออยู่ห่างๆกันเมตรสองเมตร ใส่แมสอาจจะใส่ face shield ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆ อืม มันก็น่าจะใช้ชีวิตไปได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเนี่ยค่าเทอมก็จะตามมาแล้วนะ มาตรการค่าเทอมของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ของโรงเรียนลูกชายบอกก็คือมีโปรแกรมให้ผ่อนผ่อนสิบเดือน ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน คือพูดง่ายๆผ่อนกับบัตรเครดิตนั่นแหละนะคะ แล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าใครจ่ายตรงเวลาจะลดราคาให้ อืม ซึ่งปกติมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาจริงๆ ก็ให้ไปคุยกับทางโรงเรียนนะ ดังนั้นรัฐบาลก็ เตรียมไว้เลยนะคะ มาตรการรับ ค่าเทอมจะทำยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังคิดว่าจะใช้ ยุทธศาสตร์แบบนี้ต่อเนี่ย ก็ต้องดูว่า จะจ่ายไหวไปเรื่อยๆไหม มาตรการจะตามออกมาทันสิ่งที่ประชาชนจะต้องจ่ายไหม หรือจะปรับยุทธศาสตร์ หรือจะปรับยุทธศาสตร์หยุดมัดมือมัดเท้าประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถมีลมหายใจทางเศรษฐกิจได้เอง เก็บเครื่องช่วยหายใจทางเศรษฐกิจไว้ให้กับ sector ที่จำเป็นจริงๆ อย่างเช่นการท่องเที่ยว นะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสนอหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งบ้างนะคะ ก็ take care ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ